สวัสดีค่ะ ดร.สายฝน โพธิสุวรรณค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีผลิตภัณฑ์นะคะที่เกิดจากงานวิจัยหนึ่งผลงานนะคะมานำเสนอค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือซุปเห็ดเยื่อไผ่นะคะสำหรับผู้สูงอายุค่ะ เราพัฒนาตัวซุปเห็ดเยื่อไผ่นะคะ เพื่อที่จะนำมาใช้เป็นตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ โดยที่มีการนำคุณประโยชน์นะคะจากเห็ดเยื่อไผ่ ซึ่งจริงๆเมนูนี้ค่ะเป็นเมนูที่ผู้บริโภคนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มของผู้สูงอายุเนี่ยก็มักจะนิยมรับประทานกันอยู่แล้วนะคะ ตระกูลที่เป็นซุปนะคะ เนื่องจากว่ารับประทานได้ง่าย แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์ซุปเยื่อไผ่ถ้าเกิดว่าเราจะมา พัฒนาหรือว่าทำทานกันเองอะค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะเสียเวลาเนื่องจากว่าจะต้องใช้เวลาในการคั้นนะคะ ในการตุ๋นตัวกระดูกหมูต่างๆนะคะ รวมถึงเคี่ยวให้ส่วนผสมหรือองค์ประกอบต่างๆที่มีคุณค่าเนี่ยออกมานะคะ ดังนั้นค่ะสำหรับงานวิจัยนี้ก็เลยใช้วิธีการในการที่จะพัฒนาตัวซุปเห็ดเยื่อไผ่โดยใช้เห็ดเยื่อไผ่นะคะที่มาจากจังหวัดจันทบุรีนะคะ รวมถึงในหลายๆพื้นที่ในประเทศของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่างทอง ปทุมธานีเองก็จะมีตัวเห็ดเยื่อไผ่เนี่ยปลูกค่อนข้างแพร่หลายนะคะ ซึ่งในส่วนของตรงนี้ค่ะ เขาอาจจะมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะคะ ในแง่ของคุณประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นวิตามินนะคะ ดิไทโอฟอรีน หรือว่าสารอะมิโนต่างๆนะคะ ดังนั้นตัวนี้ค่ะก็เลยเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์เป็นหนึ่งวัตถุดิบค่ะที่น่าสนใจในการที่จะนำมาใช้สำหรับทำเป็นอาหารสำหรับผู้สูงอายุนะคะ เนื่องจากว่าคุณประโยชน์ดังกล่าวค่ะ เหมาะสมสำหรับที่จะช่วยซ่อมแซมนะคะ แล้วก็ช่วยส่งเสริมระบบการทำงานต่างๆของผู้สูงอายุได้ค่ะในส่วนของผลงานนี้ค่ะทางอาจารย์เองก็ได้มีการใช้วิธีการตุ๋นสกัดด้วยวิธีการที่สามารถที่จะลดระยะเวลานะคะ รวมถึงมีการใช้เอนไซม์ร่วมด้วยนะคะ ในการที่จะทำให้สารอาหารต่างๆค่ะ ทั้งในตัวซุปกระดูกหมูเอง หรือว่าในเห็ดเยื่อไผ่เองนะคะ รวมถึงตัวสมุนไพรที่ใช้ออกมาได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ล่นระยะเวลาในการที่จะเคี่ยวตัวซุปเห็ดเยื่อไผ่ตรงนี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะ พอได้ออกมาเป็นซุปเยื่อไผ่นะคะเราก็นำมา ในส่วนของน้ำค่ะ เราก็นำมาใช้ในการปรับปรุงเนื้อสัมผัสค่ะ ให้เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุค่ะ เนื่องจากว่าผู้สูงอายุเองเมื่ออายุเขามากขึ้นใช่ไหมคะ ในส่วนของระบบการกลืนก็จะเริ่มมีปัญหานะคะ ทำให้อาจจะเกิดการสำลักได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรารับประทานเครื่องดื่มหรือผลิตภัณฑ์ที่มีความเหลวมากจนเกินไปนะคะ นวัตกรรมนี้ค่ะก็เลยมีการนำเทคโนโลยีการพัฒนาปรับปรุงเนื้อสัมผัสนะคะ เป็น Modified Texture นะคะ ให้ตรงกับมาตรฐาน ไอ ดี ดี เอส ไอ นะคะ ซึ่งเป็นมาตรฐานที่เหมาะสำหรับผู้ มีภาวะเคี้ยวกลืนลำบากนะคะได้รับรองมาตรฐานค่ะในส่วนของตรงนี้อาจารย์ก็มีการนำสารนะคะมาช่วยในการปรับปรุงเนื้อสัมผัสทำให้ตัวซุป เห็ดเยื่อไผ่ที่ได้นะคะก็จะมีลักษณะมีความข้นหนืดเพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ในวันนี้ก็จะมีความข้นหนืดอยู่ประมาณ ไอ ดี ดี เอส ไอ ระดับสามนะคะซึ่งก็เหมาะสำหรับผู้มีภาวะเคี้ยวกลืนลำบากในระดับปานกลางทำให้ผู้สูงอายุสามารถที่จะมั่นใจในการดื่มซุปนะคะที่จะทำให้มีความปลอดภัยลดอาการสำลักนะคะและรวมถึงได้รับสารอาหารที่มีคุณค่าแก่ร่างกายนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์นี้ค่ะก็ มีประโยชน์ในแง่ของการนำไปใช้นะคะในแง่ของการพัฒนาผลิตภัณฑ์เสริมฟังก์ชันสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุค่ะซึ่งเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะมีจำนวนเยอะมากในปัจจุบันนะคะในปัจจุบันก็มีผู้สูงอายุประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็จะเพิ่มขึ้นนะคะในอนาคตผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะจึงเป็นตัวเทรนด์นะคะที่จะเป็นต้นแบบเนาะหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์เบื้องต้นที่เราสามารถพัฒนาสำหรับผู้สูงอายุให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับวันนี้ก็น่าจะฝากไว้นะคะสำหรับซุปเห็ดเยื่อไผ่สำหรับผู้สูงอายุค่ะขอบคุณค่ะ